สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน film a grain นะครับจะมา test การทำงานของกล้อง Pentax นะครับ zoom เจ็ดสิบ date นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้มันจะมีตัว บอกวันที่แล้วก็เวลาอยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อที่จะบันทึกลงบนฟิล์มนะครับผม ก็สามารถจะเลือกรูปแบบวัน วันที่ที่จะบันทึกลงบนฟิล์มได้นะครับผม ก็ถ้าไม่ใช้ก็ เปลี่ยนเป็นโหมด off แบบนี้ได้นะครับ ก็จะมีรูปแบบวันที่ก็จะมี ปีเดือนวันนะครับแบบนี้แล้วก็ แบบนี้เป็นเดือนวันที่แล้วก็ปีคศนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นแบบวันที่เดือนแล้วก็ปีคศ ส่วนนี้จะเป็นการบอกเวลานะครับผมการเซตนะครับผม ก็กด ปุ่ม select นะครับผมมันก็จะ เป็นตัวกระพริบกระพริบแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ปรับ ถ้าตอนใช้งานก็ใช้พวก เข็มจิ้มซิมอะไรอย่างนี้ ทิ่มลงไปก็ได้นะครับผม บางทีถ้าเป็นนิ้วมัน มันติดนะครับปุ่มมันเล็กมันจะกดลำบาก ก็ ประมาณนี้นะครับวิธีการปรับตัววันที่ เพื่อที่จะบันทึกลงบนฟิล์มนะครับ มาดูวิธีการใส่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับผมวิธีการใส่แบตเตอรี่ ฝาแบตเตอรี่ตรงนี้มันจะอยู่ด้านล่างตรงฐานกล้องนะครับ ฐานที่ใช้นะครับก็จะมี ซี อาร์ พี ทู นะครับ หน้าตาแบบนี้หรือจะเป็นฐาน สาม เอ นะครับตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับจำนวนสี่ก้อนด้วยกัน แบบนี้นะครับ ถ่าน สาม เอ แนะนำให้เป็นถ่านอะคาไลน์นะครับถ้าจะใช้ถ่าน สาม เอ เพราะตอนใช้งานแฟลชเนี่ยมันจะใช้พลังงานเยอะนะครับ ก็ต้องใช้ถ่านที่แรงนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้เราจะลองกับถ่าน ซี อาร์ พี ทู นะครับผม ทีนี้ก็ เปิดเครื่องตรงนี้นะครับปุ่มอยู่ตรงนี้ในการเปิดเครื่อง หน้าเลนส์ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้ นี่คือสภาพเลนส์นะครับผม ไม่มีละแล้วก็ไม่มีฝ้านะครับผมส่องกับไฟตรงนี้ ถ้าปิดก็จะแบบนี้ ดันปุ่มนี้เข้าไปในปุ่มสีเขียวก็จะเปิดหน้าเลนส์ แบบนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ฟิล์ม และลอง test การทำงาน เต็มระบบกันดีกว่านะครับ ก็เปิดฝาหลังใส่ฟิล์มก็อยู่ตรงนี้นะครับ ดันมันลงมาสลับตรงนี้นะครับ อันนี้สภาพภายในห้องฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเราจะปัดฝุ่นกันก่อนนะครับ อันนี้ใส่ฟิล์มนะครับ ก็ใส่ลงไปด้านขวาอย่างนี้นะครับ หางฟิล์มก็ ให้มันเข้ามาแบบนี้นะครับ ตามที่เขาบอกไว้แถบตรงนี้ ก็เลื่อนไปดู ให้ ฟิล์มเนี่ย เรียบไปกับ ตัวช่อง รับแสงตรงนี้นะครับผม จากนั้นก็ปิด อ่า ตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นเลขหนึ่งนะครับผม แต่ว่าใส่ฟิล์มเสร็จเรียบร้อยสำเร็จแล้วนะครับผม จากนั้นก็เปิดหน้าเลนส์ ปุ่มนี้นะครับ ก็ลอง test ถ่ายนะครับผม แบบนี้นะครับ แฟลชก็จะเป็นแฟลชอัตโนมัตินะครับผม เมื่อแสงไม่พอเขาก็จะ ติดอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนถ้า สภาพแสงพอแต่ว่าเราอยากยิงแฟลชนะครับ ก็ให้กดปุ่มนี้ ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดชัตเตอร์ สำหรับตัวนี้เป็น self timer นะครับผม ถ้า เราต้องการตั้งเวลาถ่ายนะครับผม เราก็กดค้างไว้แล้วก็กดชัตเตอร์ จากนั้นไฟสีแดงตรงนี้จะติดขึ้นมานะครับ รอประมาณ สิบถึงสิบสอง วินาทีนะครับผม มันก็จะถ่ายให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโหมดถ่ายย้อนแสง อย่างเงี้ย แสงตรงเนี้ยก็ส่องเข้าไปที่เลนส์เนี้ยนะครับผม เราก็เป็นการถ่ายย้อนแสงเราก็กด มันอาจจะช่วยให้วัตถุที่เรา เล็งนะครับ วัตถุที่อยู่ด้านหลัง อ่าเขาเรียกว่าวัตถุนั้นที่อยู่ด้านหน้าแสงเนี้ยมันจะทำให้สว่างขึ้นนะครับให้เห็นวัตถุได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นเราถ่ายภาพคนนะครับแล้วด้านหลังของเขาเนี่ย มีแสง พระอาทิตย์ส่องมามันก็จะเป็นการย้อนแสงนะครับเราก็ กดอันนี้ไว้โหมดนี้แล้วก็ถ่าย ส่วนอันนี้จะเป็นโหมด macro นะครับผม ก็คือ เป็นการถ่ายวัตถุระยะใกล้นะครับผม ก็เมื่อ โหมดใช้โหมดนี้มันก็จะแบบว่าสามารถถ่ายอะไรที่แบบว่า วัตถุใกล้ๆได้นะครับผม แต่มันต้องให้อ่า ได้ระยะของการโฟกัสนะครับ ไม่งั้นก็ จะกดไม่ติดนะครับผม ทีนี้ สำหรับการซูมนะครับก็ จะมีตั้งระยะตั้งแต่ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะครับผม ก็ใช้งานได้ทุกโหมดนะครับแบบนี้ นี้เดี๋ยวเราลองมาดูการกรอฟิล์มนะครับ ก็จะเป็นการกรอฟิล์มอัตโนมัตินะครับเมื่อถ่ายหมด ตัวเลขตรงนี้ก็จะนับถอยหลังนะครับ ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะบอก ไว้นะครับผม ตรง นี้นะครับมันจะบอกสถานะ ถ้า ต้องการถ้าแสงไม่พอตรงเนี้ยมันจะขึ้นสีแดงก็ให้เราใช้งาน มันก็จะบอก มันก็จะใช้งานแฟลชนะครับผม แฟลชมันจะขึ้นออโต้ถ้ามันกระพริบกระพริบอยู่แสดงว่าแฟลชยังไม่พร้อมใช้งานนะครับยังกดถ่ายไม่ได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการโฟกัส ระยะของโฟกัสนะครับถ้ามันกระพริบก็แสดงว่า มันยังไม่โฟกัสแต่ถ้ามันเขียวแสดงว่าสถานะนะพร้อมถ่ายแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาฟิล์มออกมาดู ก็อันนี้ก็คือเอาไปล้างได้เลยนะครับเมื่อกรอเสร็จแล้ว เนี่ยนะครับ ไฟสีเขียว อันนี้ถ่ายได้ แบบนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Pentax Zoom เจ็ดสิบ Date ยังไงฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Film a grain นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าชื่นชอบก็แชร์ออกไปได้ ยังไง ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ